ค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็สรุปครม.เมื่อกี้นะคะ ที่ประชุมกันนะคะ ก็วันนี้เอ่อเรื่อง ไม่เยอะมากค่ะ มีอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือก็ได้ติดติดตามเรื่องของดำเนินการของสปช.ส่วนหน้านะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีแผนว่าจะได้พื้นที่คืนนะคะ เมื่อวันที่ จะได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งมอบพื้นที่ก็จะมีท่านรองนายกขึ้นไปรับนะคะ แล้วก็แต่ว่ากำหนดยังไม่กำหนดวันที่ค่ะ ก็มีการ รายงานข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าตอนนี้ก็ ทางทางท่านรัฐมนตรีช่วย ทั้งสองท่านนะคะ ก็ยังอยู่ที่เชียงรายเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเช้าก็มีการซูมเข้ามาค่ะ ก็เรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีอะไร ยี่สิบเจ็ด นี้น่าจะจบหมดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมอบพื้นที่กันค่ะ และอีกเรื่องก็คือเรื่องของกระทรวงการคลังนะคะ เรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่ รอบที่ มีการโอนตังไปแล้วเนี่ย แล้วก็มีหลายๆกลุ่มนะคะ ที่ยังไม่ได้นะคะ ก็มีการติดต่อเข้ามา แล้วก็มีการทยอยโอนไปแล้วนะคะ แล้วก็เหลือมีการโอนเพิ่มอีกสองรอบนะคะ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนกับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ก็เรื่องมีประมาณนี้ค่ะ ของครม.วันนี้ค่ะ